สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันนะนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับโค้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะสรุปนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับกับชุดตัวเลขสองตัวล่างนะครับ ก็จะมีหลักสิบนะครับหนึ่งสูตรนะครับ แล้วก็หลักหน่วยสองสูตรเทียบชนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักสิบก่อนนะครับ สูตรหลักสิบ สูตรนี้นะครับเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกสี่เจ็ดนะครับเป็นตัวเลขสามตัวนะครับ ก็เลยไม่เอาสูตรมาเทียบชนนะครับลองดูนะครับ สูตรเดียวนะครับ งวดแรกนะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม แล้วก็เพิ่มไปอีกสองแต้มสาม สี่ ห้านะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ เจ็ดนะครับ หลักสิบล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับแปดเก้าศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าสอง งวดต่อมาก็บวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับแปดเก้าศูนย์กับผลรางวัลที่ออกแปดศูนย์ เลขแปดนะครับเข้ามา งวดต่อมาบวกกันแล้วได้สิบห้านะครับห้าหกเจ็ดนะครับออกห้าห้า เลขห้านะครับ งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้สิบห้านะครับห้าหกเจ็ด กับผลรางวัลที่ออกเจ็ดสาม หลักสิบนะครับเลขเจ็ด งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้เจ็ดนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับเพิ่มไปสองแต้มกับผลรางวัลที่ออกเก้าเก้า งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้ห้านะครับห้าหกเจ็ดนะครับออกเจ็ดหนึ่ง ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขเจ็ด งวดต่อมาบวกกันแล้วได้สิบห้านะครับห้า หก เจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกห้า หลักสิบนะครับคือเลขหก แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ หนึ่งบวกแปดบวกศูนย์ได้เก้านะครับเพิ่มไปอีกสองแต้มเก้าศูนย์หนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออก เก้าเก้านะครับ เลขเก้านะครับ อันนี้เป็นสถิติของสูตรที่ผ่านมานะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับแต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับสถิติเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับ ศูนย์บวกเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า เพิ่มไปนะครับหก เจ็ด สามตัวนะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักสิบล่างนะครับเป็นสูตรหลักสิบล่างหนึ่งมิยอหกหกนะครับเรามารอลุ้น ว่าจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราใช้บวกกันก็จะเป็นหลักสิบบนนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เรามาดู หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี้จะเป็นสองสูตรเทียบชนนะครับ จากงวดที่ออกห้าห้านะครับ ชนกันที่ตัวเดียวนะครับเลขห้านะครับกับผลรางวัลที่ออกห้าห้า ห้าตัวเดียวนะครับเข้ามานะครับหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาก็ชนกันที่เลขสามนะครับออกเจ็ดสาม สามตัวเดียวเพียวๆนะครับ งวดต่อมาชนกันที่เลขเก้านะครับ ออกเก้าเก้า งวดต่อมาชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ กับผลรางวัลที่ออกเจ็ดหนึ่ง ชนกันที่เลขห้านะครับตัวเดียวเพียวๆนะครับออกหกห้า ของงวดที่ผ่านมานะครับชนกันที่เลขเก้านะครับออกเก้าเก้า เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับว่าจะชนกันที่ตัวไหนนะครับจะได้ตัวไหน เป็นสองสูตรเทียบชนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ห้าบวกศูนย์บวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า เพิ่มไปนะครับห้า หก เจ็ดนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขห้านะครับหลักหน่วย สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนะครับ สาม สี่ ห้า ออกเจ็ด สาม ศูนย์บวกสามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง กับผลรางวัลที่ออกเก้า เก้า ศูนย์บวกเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ได้หนึ่ง สอง สาม กับผลรางวัลที่ออกเจ็ด หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่นะครับ ได้สี่ ห้า หก กับผลรางวัลที่ออกหก ห้า เลขห้านะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ ได้เจ็ด แปด เก้า กับผลรางวัลที่ออก เก้า เก้านะครับ หลักหน่วย อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกหกอีกเป็นยี่สิบสองนะครับ ได้เลขสอง เพิ่มไปนะครับ สาม สี่ หนึ่ง มิยอ หก หก รอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับ ตัวแรกแล้วก็หลักหน่วยล่าง แล้วก็หลักร้อยของเลขหน้า โทษทีเลขท้ายนะครับ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชน จากงวดที่ออกห้า ห้าเหมือนกันนะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองนะครับ ได้เลขสองสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับ สอง ห้า แปดนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่เป็นสามสิบนะครับ ได้ศูนย์ สาม หกนะครับ ออกเจ็ด สาม ศูนย์บวกห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามนะครับ สาม หก เก้า กับผลรางวัลที่ออกเก้า เก้า สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้านะครับ บวกศูนย์ก็เป็นสิบห้า ได้ห้า แปด หนึ่งนะครับ กับผลรางวัลที่ออกเจ็ด หนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้านะครับได้เก้าสองห้ากับผลรางวัลที่ออกหกห้า เลขห้านะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์บวกหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับได้หกเก้าสอง กับผลรางวัลที่ออกเก้าเก้า อันนี้เป็นสถิติ ที่ผ่านมานะครับของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า เพิ่มไปสามแต้มก็เป็นสิบสอง สองเพิ่มสามเป็นห้านะครับเก้าสองห้า หนึ่ง มิยอหกหก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ กับสูตรที่สองนะครับตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตรนะครับ ตัวเดียวที่ชนนะครับก็คือ เลขสองนะครับ เลขเก้าเลขห้าไม่มีนะครับชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับ กับ สองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างสูตรนี้นะครับ สองตัวเดียวเพียวๆจะมาไหมหนึ่งมิยอนะครับรอลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ ก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับสูตรก็เป็นเพียงการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาจับคู่ดูนะครับ กับหลักสิบ หลักสิบห้าหกเจ็ดนะครับ หลักหน่วยสองตัวเดียวนะครับจับคู่ก็จะมี ห้าสอง หกสอง เจ็ด สอง นะครับสามคู่นะครับ ในสามคู่นี้นะครับ ถ้าเรามาพิจารณานะครับจากแต้มรวมนะครับ จากสูตรแต้มรวม งวดนี้แต้มรวมล่างมีอยู่สองแต้มนะครับ ก็คือแต้มศูนย์กับแต้มเก้านะครับ อันนี้แต้มเจ็ดไม่มีนะครับแต้มแปดนะครับแต้มเก้านะครับ จะมาไหมนะครับ ที่ว่าชุดเดียวก็คือคู่เจ็ด สองนะครับที่เข้าแต้มนะครับเข้าแต้มเก้านะครับ ส่วนคู่ ห้า สอง หก สองถ้าใครชอบก็เลือกไปนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ อันนี้ก็วิเคราะห์ให้ดูตามสูตรนะครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับในงวดนี้ เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปนะครับภาพรวมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับภาพรวมของสูตร ที่ลงไว้ทั้งหมดนะครับว่าจะมีตัวไหนนะครับมาเป็นตัวเด่นตัว ชนนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าในคู่นี้ก็ถ้าเราดูสูตรเลือกคู่คี่ด้วยนะครับก็ ก็เข้าสูตรนะครับเข้าสูตรนะครับหลัก สิบ สูตรคู่คี่สูตรเก่าที่เข้ามาได้เลขคี่นะครับสูตรหลักหน่วยนะครับคู่คี่สูตรเก่าที่เข้ามาได้เลขคู่นะครับคู่นี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับอีกหนึ่งคู่ ก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr.Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ